สบายดีเนาะสบายดีกันอีกเทื่อหนึ่งก็สู่ผู้สู่คนเลยเนาะมาพบมาพ้อกันคือเก่าอยู่บ่อนนี้เนาะมื้อนี้กำลังกะเกียมเนาะลงมือปลูกหมากพริกพี่น้องอ่าคลิปก่อนนี่เฮาก่นขุมเนาะกะเกียมสถานที่สำหรับมื้อนี้แม่นเกียมปลูกพี่น้องซึ่งตอนนี้เนาะน้องชายก็ได้อ่าปล่อยน้ำใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปปลูกพร้อมๆกันเนาะปลูกแบบง่ายๆพี่น้องบ่ได้ยากเนาะ ตอนนี้กำลังเปิดน้ำใส่แปลงขุมเนาะพี่น้อง นี่ สบายบรือ ไหลไปตามตะคองที่เราเฮ็ดไว้เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นแบบว่าเราเฮ็ดรอบแรก มันก็สิยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางปานใดเนาะ ถ้าว่าเราเฮ็ดแบบว่าหลายเทื่อหลายทีเนาะ ค่อยแปลงค่อยอันนั้นไปนำมันก็สิโอเคขึ้น ตอนนี้อะ อิหยังก็ช่างมันก่อนว่าแต่ขุมมันเปียกละพอ หลังจากที่ว่าเราอันนี้แล้วน้ำมันเริ่มบกเริ่มซึมแล้วก็เริ่มปลูกได้ ดีจังบรรยากาศดีดี ลมลมมื้อนี้ลมคักลมแหน่ โอ้ ต้นไม้ไกวโอนเอนโอนเอนอยู่ วิวดีคัก จำนวนต้นหมากพริก อ่า แปดร้อยขุมเนาะพี่น้อง ขุมของเราก็จะห่างกันอยู่ประมาณแปด เอ่อ น่าสิแปดสิบ แปดสิบเซนเนาะ นี่เบี้ย เบี้ยของเราก็จะอยู่ประมาณ นี่พี่น้อง กะมาได้เดือนกว่าแล้วเนาะ กะบ่ บ่อวบบ่สูงปานใดแต่ว่า เออ แข็งดี น่าจะปลูก น่าจะปลูกติดไวดีเนาะพี่น้อง อันนี้คือการปลูกแบบตะคองเนาะ น้องชายเฮ็ดตะคองน้ำ คือเราเอาปล่อยน้ำมาจาก จักเนาะ จักจูบน้ำอยู่คันฝาย แล้วก็ปล่อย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 มาเรื่อยๆ เป็นตะคองน้ำ ตะคองน้ำแล้วเราเฮ็ดแนวใด เราก็ปล่อยเฮ็ดตะคองน้ำไป แบบว่าเราก่นเป็นเป็นแถวเป็นแถวเนาะ มันก็จะง่ายจะสะดวกสบายแล้วก็ประหยัดแรงเราเนาะ ประหยัดแรงเราเวลาที่ เวลาที่เรารดน้ำ มันก็จะง่ายแหน่เนาะ เดน้ำมันก็จะไหลไปตามตะคอง นี่คือขุมหมากพริกเฮา ชะสวยงามจ้า เดี๋ยวฝากติดตามเนาะตอนใหญ่ว่าสิเป็นจั่งใด หมากดกดีบ่ การดูแลรักษาเป็นจั่งใด เพราะกำลังทดลองปลูกเนาะ ปีที่แล้วก็ปลูก ปีนี้ก็ปลูกตึง พร้อมปลูกเนาะพี่น้อง เบี้ยละหนึ่งขุมจ้า ขุมใดที่ว่ามันนั่นๆเลิกเข้ากับปรับ เอาดินตื้มใส่มัน ปลูกเนาะ
อืม
ปลูกลงไปเนาะพี่น้อง พอ